สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงของชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาดูกันเลยค่ะว่าไพ่จะบอกอะไรมั่งนะคะ เรามาเริ่มที่การงานเลยนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับติดต่อสื่อสารผ่านทางต่างประเทศ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับการคมนาคม หรือว่าทำเกี่ยวกับการขนส่งนะคะ งานที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับสื่อสารต่างประเทศโดยตรงนะคะ ในเดือนนี้คุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ เหมือนว่าศักยภาพเริ่มจะดีขึ้น หรือในบางครั้งในการสายงานอาจจะมีการล่าช้าหรือมีการดีเลย์นะคะ แต่หมอมองว่าทุกอย่างมันจะไปในทิศทางที่ดี บางครั้งมันอาจจะมีการล่าช้าดีเลย์ไปบ้าง แต่ทุกอย่างมันก็จะประสบความสำเร็จและผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ มามองกันในด้านการเงินนะคะ หมอมองว่าคุณจะหมดเงินไปกับปัญหาในครอบครัวหรือในบางคู่บางกรณีเนาะที่ที่อยู่ร่วมกันนะคะ หมายถึงว่าอาจจะมีปัญหาในการใช้ชีวิตคู่ก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะหมดเงินไปกับ การที่คุณจะต้องส่งเสียเลี้ยงดูอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ สามารถเป็นทั้งสองอย่างเนาะ หรือว่าจะมีเรื่องปัญหาเกี่ยวข้องกับการฟ้องร้อง การหย่าร้างเรื่องคดีความก็เป็นไปได้ในเดือนนี้นะคะ สำหรับคน ที่โสดนะคะ หมอมองว่าคุณเป็นคนที่เนื้อหอมมากในเดือนนี้จะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะ แต่หมอมองว่าให้คุณตัดสินใจเลือกให้ดีนะคะ เพราะมันเป็นการเลือกโดยการใช้ชีวิตนะคะของคุณเองเนาะ หมายถึงว่าเราเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ต้องต้องดูนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีตัวเลือกเข้ามาเยอะมาก สำหรับในด้านเรื่องการเงินนะคะ หมอมองว่าในเดือนนี้คุณจะดวงดีนะคะ จะมีคนเข้ามา support เนาะในด้านการงาน ไม่ว่าจะเป็นคนบุคคลรอบข้าง คนในครอบครัวจะให้ความช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการเงินของคุณเดือนเดือนนี้ดีมาก ถ้าเกิดคุณจะเดือดร้อนอะไรนะคะ จะมีคนหยิบยื่นนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะ หรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะดีมากเลยค่ะในเดือนนี้ สำหรับในด้านปัญหาสุขภาพหมอมองว่าระวังปวดช่วงหน้าอกนะคะ ช่วงอกนะคะ แล้วก็ทรวงอกเนาะ ให้มีการเช็คตรวจสอบนิดนึง อาจจะมีการ เจ็บ ระหว่างทรวงอกก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ช่วงแขนบ่าไหล่นะคะ ช่วงต้นคอให้ระวังไว้ในเดือนนี้นะคะ หมอนิ่มกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้ หมอนิ่มฝากกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาการเงินนะคะ ขอให้มีเงินหลั่งไหลมาเทมานะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ